หลายๆ ครั้งเมื่อนักเรียนได้มีโอกาสออกมายืนอยู่หน้าชั้นเรียน มักจะมีอาการตื่นเต้น เขินอาย ยืนบิดไปบิดมา ไม่รู้จะเอามือไปไว้ที่ไหน หรือบางครั้งอาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับตัวของคุณครูเอง ในวันนี้รายการครูพบกูรูได้นำวิธีการฝึกเพื่อเสริมความมั่นใจด้วยวิธีทางการแสดงของคุณนิมิต พิพิธกุล ศิลปินรางวัลศิลปาธร สาขาศิลปะการแสดง ปีพุทธศักราช 2550 มาแนะนำให้กับคุณครู เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกให้แก่นักเรียนและตนเอง
ความมั่นใจเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ กล้าที่จะแสดงออกคำว่าแสดงออกไม่ได้หมายถึงการทำท่าทำทางอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการแสดงออกทางความคิดด้วยเพราะว่าคนที่ไม่มั่นใจเนี่ยแม้แต่ความคิดเขาก็ไม่กล้าพูดเมื่อเรากล้าแสดงความคิดมันก็จะเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดการเปิดความคิดเปิดมุมมองเปิดรับเปิดให้นะครับซึ่งจุดนี้แหละมันจะเป็นจุดของการพัฒนาต่อไปที่ดีการแสดงเนี่ยมันเปลี่ยนเรา มันมีพลังศักยภาพที่มีอยู่ในทางศิลปะเนี่ยมันถูกใช้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วรรณศิลป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีลาการทำฉากการทำเสื้อผ้าการแสดงออกการทำงานรวมหมู่ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มแรกที่ทำให้เรารักการแสดงนะครับปัจจุบันนี้ก็คือยังคงทำงานด้านสายการแสดงเนี่ยทั้ง3ด้านเลยก็คือด้านของ ละครเวทีนะครับแล้วก็ด้านของภาพยนตร์ด้านของละครหุ่นจริงๆเป็นคนที่สนใจเรื่องการทำกิจกรรมกับเด็กมาก่อนนานแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาฟูมฟักขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีกิจกรรมที่เน้นหนักไปด้านของการทำงานสังคมโดยใช้สื่อศิลปะการละครเนี่ยเป็นตัวร้อยเรียงให้เขาก้าวไปสู่ความรู้ด้านนั้นๆการแสดงบางครั้งก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับเด็กมันเป็นเรื่องน่ากลัวมากสำหรับเด็กที่ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่คุณครูจะพาให้เด็กเนี่ยเข้าสู่กระบวนการโดยที่ไม่ไปชี้ชัดว่ามันคือวิชาการแสดงหรือการละครหรือความพยายามจะให้เขาเล่นละคร
สำหรับเทคนิคที่อยากได้รับนะคะก็คือการพัฒนาเด็กให้เขากล้าแสดงออกมากขึ้น นะคะมีความมั่นใจในการที่เขาจะมานำเสนองาน ก็จะช่วยให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยดีขึ้นและตัวเขาเองก็ได้ผลการเรียนที่ดีขึ้นที่สูงขึ้น
ก็อยากได้เทคนิคนะครับที่จะมาปรับเปลี่ยนใช้กับตัวของผมเองนะครับในการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอการแสดงต่อหน้านักเรียนเยอะๆนะครับการที่จะทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับครู
เด็กบางคนไม่กล้าแม้จะแนะนำชื่อตัวเองว่าหนูชื่ออะไรนามสกุลอะไรเลขที่เท่าไหร่บางทีถ้าเขาได้จับไมค์หรือว่าได้ออกมายืนหน้าห้องเขาจะเกิดความไม่มั่นใจรู้สึกไม่มั่นคงในความรู้สึกของตัวเอง
อยากจะได้เทคนิคใหม่ๆในเรื่องของการ สอนเกี่ยวกับการแสดง ค่ะก็เพื่อที่จะมาปรับปรุงในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็ให้เด็กเนี่ยสามารถนำเทคนิคใหม่ๆอันนี้ไปใช้ได้ ในวิชาที่ตัวเองเรียน
มีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการกล้าแสดงออกของเด็กๆ
รู้เลยว่าเด็กเขาจะขาดความมั่นใจ แล้วเด็กเมื่อขาดความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้รับการแนะนำที่ถูกวิธี
จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการถามตอบในชั้นเรียน เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกต่อหน้าคน เยอะๆ
เด็กส่วนมากแล้วมันเป็นเด็กการแสดงอยู่แล้ว แต่ทีนี้ เราไม่ได้สอนเฉพาะเด็กกลุ่มนี้ จะต้องสอนทั้งระดับสายชั้นแบบเนี้ย คือเราจะทำยังไง
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเองมาก่อนตอนสมัยเรียนมากๆทีนี้อะไรที่ทำให้ผมกลายมาเป็นครูสอนการแสดงได้ จริงๆแล้วมันมาจากการที่ผมเริ่มค่อยๆปลดปล่อยตัวเองให้อิสระขึ้น เริ่มอยู่ในกรอบน้อยลงเวลาที่ผมสอนเด็กเนี่ยผมจะบอกเลยว่า ไม่มีอะไรผิดในวิชาการแสดงการแสดงมันจึงเป็นวิธีการปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่ตัวเด็กเป็นเวลาที่เราสอนเนี่ยเราอาจจะต้องยอมเขาเรียกว่าอดใจนิดนึงในการที่จะต้องเจาะเอาความ ก้าวร้าวหรือความรุนแรงหรือความเยอะหรือความมากของเขาเนี่ยออกมาก่อนปล่อยเขาออกมาก่อน แล้วมาดูต่อไปว่าเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาเป็นอย่างไรมันจะมีคำนึงที่ผมชอบใช้พูดเหมือนกันเวลาสอนคือคำว่าสิ่งที่เรามีที่คนอื่นไม่มี คือมันจะต้องทำให้เด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะมองเห็นจุดนี้พอมีจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถหยิบมันมาใช้ได้เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเปิดให้เด็กเนี่ยเขาได้ใช้ทางของเขาเนี่ยในการแสดงเนี่ยหรือแสดงออกเนี่ยมันจะเป็นบันไดเลยที่ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆแล้วจริงๆผมว่าครูจะสนุกด้วยแต่ต้องฝากนิดหนึ่งว่าพยายามอย่ามองว่าเป็นเรื่องว่าเด็กอ่อนหรือเด็กเก่ง ให้มองว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถทักษะหลากหลายการแสดงจริงๆมันเป็นเรื่องการสื่อสาร
การ
สมมติว่าคุณครูอยากจะให้แสดงอะไรก็ตามแต่อาจจะลองเปลี่ยนใหม่ว่าไม่มีไอ้ตัวเลือกไว้
ค่ะ
แต่มีสิ่งที่ลองคุยกับเขาดูว่าเขากำลังอยากจะพูดเรื่องอะไร
อยากได้วิธีที่จะทำยังไงให้ดึงเด็กกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นที่ถูกต้องของตัวเองออกมา
จะมีวิธีการอย่างหนึ่งก็คือว่าวิธีการเชิงเปรียบ นะครับซึ่งละครมันจะต้องใช้อยู่แล้วหรือการแสดงมันต้องใช้อยู่แล้วคือแทนที่เราจะไปถามที่ตัวไอ้ subject ตัวนั้นเนี่ยให้เราลองไปถามอย่างอื่นว่ามันมีวิธีการอะไรไหมที่เขาจะสามารถมองเห็นไอ้เจ้าสิ่งนี้ได้ชัดเจนขึ้นคือกลับไปสู่เบสิกกลับไปสู่ไอ้จุดเริ่มต้นง่ายๆที่เด็กจะตอบได้แล้วเราค่อยๆตบไอ้สารที่เราอยากจะพูดเนี่ยตบกลับมาทีหลัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับเด็กอะฮะ <laughs> ที่เด็กจะต้องพยายามตอบให้ได้ตามข้อ 1 2 3 4 5 เด็กจะรู้สึกสนุกที่จะตอบนอกเหนือจาก5ข้อนี้เป็นธรรมชาติ
ใช่
แต่ว่าเราจะบอกว่า5ที่นอกเหนือจาก5ข้อนี้มันก็อยู่ใน5ข้อนี้แหละ แต่ให้มันมาอยู่ในภายหลัง การสอนการแสดงหรือการสอนใดๆก็ตามแต่มันเป็นการลากอะ เป็นการหว่านล้อมอ้อมดึงแล้วก็ค่อยๆลากมาสู่จุดคือจริงๆแล้วมันมีคำอยู่คำหนึ่งของการแสดงเนี่ยเขาเรียกว่า play ภาษาอังกฤษคือ play ทำไมเขาเรียกว่า
ใช่
play
ฮะ
ก็คือเล่น
เล่น
ถ้าเราได้มีโอกาสสังเกตเวลาที่เด็กเล่นเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะมีความสุขมากเขาจะเพลิดเพลินกับสิ่งที่เขาทำ
เหมือนกับ
ใช่
นั่นน่ะเขาได้เริ่มแสดงออกแล้วก็
ดึงความรู้สึกเขาออกมา
ฮะ
แสดงได้แล้วนะครับทีนี้วันนี้ผมก็เลยว่าอยากจะชวนคุณครูเนี่ยมา play กัน มาเล่นกัน
ต้องมาเป็นเด็กไง
กลับมาเป็นเด็กกันนิดหนึ่งลองไม่มีอะไรผิดอะไรถูกแล้วลองสนุกกับการที่มองดินสอเป็นองุ่นกันดู
ใช่
นะครับ
คุณนิมิตแนะนำเทคนิคการฝึกเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่คุณครูทั้ง 4 ท่าน และให้คุณครูทดลองฝึกแต่ละกิจกรรมต่อเนื่องกันไป เพราะการสร้างความมั่นใจจำเป็นต้องใช้กระบวนการของกิจกรรมที่หลากหลายและต่อเนื่อง จึงจะเห็นผลได้อย่างชัดเจน
ปกติเวลาผมสอนเนี่ยผมจะเริ่มต้นจากกิจกรรมตัวนี้ก่อนนะครับคือกิจกรรมที่ทำให้จิตใจเนี่ยได้ถูกผ่อนคลายโดยการที่เราจะมาสมมุติว่าหัวของเราเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกาน้ำ นะครับหูของเรานี่เป็นเหมือนกรวย นะครับแล้วเราก็จะเอามือเนี่ยจับอย่างนี้ จับกาน้ำอย่างนี้ลองดูครับจับดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหายใจเข้านะครับพอหายใจออกแล้วเนี่ยเราจะเทกาน้ำออกนะเวลาหายใจออกให้หายใจออกแบบนี้คือ ถ้าใครรู้สึกว่าขณะที่ดึงแล้วยังมีการรั้งนะแสดงว่าเราเครียดหรือเราฝืนไม่ยอมเทมันออกนะครับให้ปล่อยสบายๆและเวลาที่ หายใจเข้าไปเท่าไหร่หายใจออกให้หมด นะครับอย่าหายใจแล้วกักไว้ ที่เหลือเก็บไว้ไม่เอานะครับออกให้หมดนะครับโอเคนะครับหายใจเข้า หายใจออก ครับทีนี้ช้าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเทอีกครั้งหนึ่งจินตนาการว่ากำลังเทมันไปด้วยนะครับอะไรที่เรากังวลใจอะไรที่เรารู้สึกมันเป็นปัญหาอะไรที่มันทุกข์ร้อนเทมันออกไปหายใจเข้าครับ ออก พอหัวเราเบาแล้วนะครับต้องพยายามทำให้ตัวเบาด้วยทำไงจะตัวเบานะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเชิญมาครับตรงนี้นะครับ เนี่ยสมมติว่าผมแตะปุ๊บพอผมแตะปุ๊บเนี่ยให้ลอยไปเดี๋ยวลองแตะผมดูทีนี้ลองแตะผมดูแตะผมครับแตะปุ๊บมาแล้วปล่อย ลอยไปแตะอีกแตะตรงไหนก็ได้ลอยไปเรื่อยๆแตะอีก แตะไปอีก
ขาเนี่ย
แตะตรงไหนก็ได้ได้ ได้ดูแลนิดนึง ได้แตะให้รู้ครับแตะสัมผัสให้รู้ว่าต้องการให้เขาไปทิศไหนแตะแรงจะไปแรงแตะเบาจะไปเบา ลองจับคู่กันดูสิครับแตะไปเรื่อยๆหลับตาก็ได้ครับ แล้วลองพยายามให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในน้ำจินตนาการว่าเราอยู่ในน้ำแล้วก็ลอยไปเรื่อยๆถ้าเราแตะแล้วรู้สึกเขายังหนักอยู่นี่แสดงว่าเขาฝืนลองสบายๆ
เทคนิคการเทน้ำและการแตะตัวลอยของคุณนิมิตนั้น ช่วยในการคลายความกังวล ความตึงเครียด และช่วยในการผ่อนคลายร่างกาย
เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วจุดสำคัญที่เราจะให้เขาแสดงอะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องให้เขาสบายก่อน ทีนี้ให้อีกหนึ่งอันแบบฝึกหัดเพราะว่าเนื่องจากว่าครูที่มานี่มีกลุ่มเด็กหลากหลายหลักการของมันง่ายนิดเดียว มันว่าด้วยเรื่องของการที่สร้าง แล้วผลักมันออกไป สร้างในที่นี้ก็คือ โลกสร้างพลังสร้างมวลขึ้นมาแล้วผลักมันออกไป ทีนี้ตรงนี้แหละที่จะเป็นจุดที่เราจะทำให้เขาสนุกกับการใช้มือใช้ไม้แล้วเพิ่มพลังให้เขาด้วย ลูกบอลมาแล้ว ว้าวไปเลยว้าว นี่ครับสบายใจไหมฮะ
บาย
ปกติเคยทำงี้ไหมครับ ลองไปทำดูบ้าง
โอเค
นะครับและจริงๆมันจะช่วยเพิ่มเพราะว่าอะไรมันเป็นการสร้างพลังของตัวเราซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่เยอะ แล้วโยนพลังออกไป นะครับซึ่งจริงๆไอ้การที่เราจะนำเสนอหรือแสดงอะไรก็เป็นเช่นนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มสามารถที่จะใช้ได้คือการเปิดหรือระเบิดอุปกรณ์การสอนที่ง่ายที่สุดที่หาได้ในโรงเรียนนะครับในการที่จะฝึกเด็กเราจะต้องเริ่มสอนเด็กบอกว่าก่อนที่เราจะโยนบอลไปให้ใครเราต้องดูว่าเขาพร้อมหรือเปล่า อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือเราต้องสื่อสารกับเขาก่อนว่าเขามองเราอยู่หรือเปล่าเช่นเขาไม่ได้มองเราอยู่เลยแต่เราโยนไปแล้ว
มันก็จะดังแปะ
มันเขาก็จะแบบรับไม่ทัน เพราะฉะนั้นมันจะโยงไปสู่การแสดงว่าถ้าเราจะสื่อสารกับใคร เราต้องสื่อสารกับคนคนนั้น ต้องโฟกัสชัดเจนโอเคครับมองก่อนแล้วจึงส่งครับ มองก่อนแล้วจึงส่ง มองก่อนแล้วจึงส่งอย่ารีบร้อนมองก่อน
ไม่ยอมมอง
มองก่อนแล้วจึงส่งมองก่อนแล้วจึงส่งมองก่อนแล้วจึงส่งในภาษาอังกฤษในการสอนการแสดงเขาใช้คำว่า
มองก่อนแล้วจึงส่ง
give and take คือต้องพร้อมที่จะให้
ให้และรับ
และพร้อมที่จะรับถ้าให้อย่างเดียวโดยที่ไม่พร้อมที่จะรับก็ไม่ได้ ถ้ารับอย่างเดียวโดยไม่พร้อมที่จะให้ก็ไม่ได้ ฝึกให้เขาสื่อสารกับทุกๆคน แล้วเขาจะเป็นนักสื่อสารที่ดีใช่ไหมฮะทีนี้ จากลูกบอลนี้เราพาไปสู่อะไรได้อีก เราจะโยนบอลกันอีกแล้ว แต่ไม่มีบอลครับเราจะมีบอลที่เป็น บอลอากาศ และผมจะส่งไป อย่าเพิ่งโยนกลับมาสิ
รับค่ะรับ
มองให้เห็นก่อนว่าส่งไปแล้วมันย้อยไปมองให้เห็นด้วยจนกระทั่งรับ โอเคครับลองดูสิครับลองส่งให้คนอื่นดูมีลูกเดียวฮะลูกเดียว ไปส่งครับ รับ แล้วไปต่อครับเหมือนกันใช้โจทย์เดียวกันคือมอง ว่าเขาพร้อมก่อนแล้วส่ง ไปครับ แล้วรับอ่ะลองเปลี่ยนมันดูสิเช่น ลองให้มันแบบว่าเบาๆก็ได้ หรือหนักๆก็ได้
ลูกโป่งลูกโป่ง
เราก็ต้องรับหนักส่งหนักก็ต้องรับหนักส่งเบาก็ต้องรับเบา นะครับการสื่อสารเหล่านี้ ทำบ่อยๆแล้วเด็กเขาจะเริ่มคล่อง คือปกติแล้วเวลาพูดเนี่ยมันจะต้องมีภาษาท่าทางใช่ไหมครับทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหว เขาก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเวลาพูดนี่เขาก็ต้องมีการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กับการพูดของเขาด้วยเนี่ยมันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าขยายร่างกาย เพราะฉะนั้นไอ้จุดสำคัญก่อนที่เขาจะไป ฝึกแสดงอะไรก็ตามแต่ให้เขาใช้สิ่งเหล่านี้ให้คล่องตัว ให้สบายก่อนตอนนี้เรากำลังยืนเป็นตัวเราใช่ไหมครับยืนปกติลองยืนแล้วให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้าสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่าบุคลิกภาพบางอย่างเปลี่ยนไป ไหล่จะดูเปิดอกจะเปิดขึ้นความผึ่งผายความเชื่อมั่นจะเยอะขึ้นอย่าไปกลัวเพราะว่าผมจะบอกเสมอว่าเมื่อคุณขึ้นมายืนบนเวที เวทีของคุณ บ้านของคุณ ก็ได้ลองทักษะต่างๆไปแล้วนะครับทีนี้อยากลองถามคุณครูบ้างว่าเป็นยังไงบ้างครับทักษะเหล่านี้คิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
คิดว่าใช้ได้ทุกระดับในช่วงทุกวัยของเขานะคะแล้วก็จะเรียกร้องความสนใจของเขาได้ดี
คิดว่าวันนี้ได้อะไรเยอะแยะมากมาย คือหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะบอกออกมาได้ว่าสิ่งที่ตัวเองตันอยู่เสมอในเรื่องของการเรียนการสอนในบางส่วนนั้น น่าจะนำส่วนนี้ออกไปใช้ได้ทุกส่วน
ถ้าเราเอาความรู้สึกของเราออกมา มันจะออกมาเป็นอารมณ์ที่มันสามารถสื่อสารแล้วมันรู้สึกสบาย แล้วมันพอคนฟังคนรับรู้แล้วมันรู้สึกมันน่าสนใจ
ผมได้ทั้งแนวปฏิบัติที่ครูเองจะต้องนำไปปฏิบัติ และแนวปฏิบัติที่จะต้องเสริมให้กับนักเรียนที่นักเรียนจะต้องออกมารายงานหน้าชั้น แต่สิ่งที่ผมต้องสนใจจริงๆ ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะสาธิตให้กับนักเรียนดูตรงนี้ผมไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญตรงนี้แต่ไปให้ความสำคัญกับตัวของนักเรียนนะครับ บางครั้งในการที่เรา สาธิตการทดลองให้กับเด็กเนี่ยมันจึงไม่ได้เต็มที่
คือเมื่อใดที่เราชัดเจนแม่นแล้วก็มีความหมายมีพลังเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะไม่ดูเรา เขาจะหยุดแล้วเขาจะหันมาฟังและดูและอยากรู้ว่าสิ่งที่เราสื่อสารนั้นเป็นเช่นไร ตรงจุดนี้มันก็จะเป็นจุดที่จะสร้างความสำเร็จได้ในการนำไปใช้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ นะครับ
คุณครูภาสกรจากโรงเรียนทหารอากาศบำรุงนำเทคนิคในการผ่อนคลายตนเอง โดยการทำตัวให้เป็นกาน้ำ การสร้างพลังและปล่อยออกไป เพื่อผ่อนคลายความเครียด และใช้เทคนิคการสร้างแรงจูงใจเพื่อจะไปข้างหน้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเอง ก่อนที่จะไปสอนนักเรียน
ก่อนที่จะเข้าห้องเรียนหรือทำการสอนเนี่ยจะมีการผ่อนคลายตัวเองก่อนเพราะในการเข้าห้องเรียนเนี่ยเราต้องมีความตึงเครียดแน่นอนนะครับดังนั้นผมจึงใช้วิธีการผ่อนคลายของ ผู้เชี่ยวชาญนั้นมาใช้กับตัวผมนะครับให้เกิดความผ่อนคลายจากนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมที่จะก้าวนำเสนอสาระและเนื้อหากับนักเรียนในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยเราต้องอาศัยอะไรบ้างในการดำรงชีวิต อาหารคราวนี้อาหารในร่างกายของมนุษย์เนี่ยถ้าพูดถึงมนุษย์ใช่ไหมครับอาหารเนี่ยลำเลียงยังไงนักเรียนการลำเลียงอาหาร พอเราทำการขบเคี้ยวอาหารหรือทำการบดเคี้ยวแล้วใช่ไหมครับมันก็จะผ่านอะไรลงไป หลอดอาหารนะครับสู่กระเพาะอาหารตัวอย่างพืชที่ครูจะใช้ในการทดลองนะครับก็คือต้นกระสังนะเนี่ยก็คือต้นกระสังนะครับที่ใช้ในการทดลองแต่คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะนักเรียนว่าต้นกระสังเนี่ยมันลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชไปยังส่วนต่างๆของต้นของมันถ้าพูดตามตรงแล้วเรื่องของประสบการณ์การสอนนะครับของผมเนี่ยประสบการณ์การสอนเนี่ยยังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำนะครับหรือพูดอีกในแง่หนึ่งก็คือครูใหม่นั่นเองครั้งแรกที่ผมเข้าไปสอนเนี่ย เด็ก53คนแน่นอนเลยเขาต้องมีความประหม่าอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับมีความอายมีความค้าเขินนะครับถึงเราจะพร้อมที่จะนำเสนอแต่ว่า ในสายตาของเด็ก53คนมันก็ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ที่เป็นกำแพงให้เราไม่สามารถที่จะนำเสนอได้อย่างเต็มที่นะครับนี่คือก่อนที่จะไปทำเวิร์กช็อปหรือไปรับคำแนะนำแต่พอผมนำวิธีนี้มาใช้ทำให้เด็กรู้สึกเอ๊ะมันสนุกมันน่าติดตามมันน่าชวนชมนะครับก็เป็นสิ่งที่แบบดึงดูดให้เด็กเข้ามา เรียนหนังสือได้มากขึ้น
เริ่มต้นชั่วโมงเรียนการแสดง คุณครูจิรานิตได้ให้นักเรียนออกมาเล่าเรื่องของตนเองที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งนักเรียนหลายๆคนก็มีอาการเขินอาย บีบมือเกรงมือ เอามือไพล่หลัง และยืนบิดไปบิดมา ซึ่งอาการทั้งหมดเกิดจากความตื่นเต้นที่นักเรียนมี
ครูได้ให้พวกหนูเนี่ยออกมาพูดออกมา แนะนำตัวในหน้าห้องแล้วมีความรู้สึกว่าเขินแล้วก็อะไรครับไม่มีความมั่นใจแต่ทีนี้ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเกมหรือว่าจะมีบทเรียนหรือมีบทนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อที่จะได้อะไรคะฝึกในเรื่องของความคลายความกังวลคลายความเครียดนะคะปลดปล่อยอารมณ์มั่นใจขึ้นไหมหรือว่ายังเกิดความประมาทหรือเขินอายอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรามาลองทำกิจกรรมเหล่านี้ดู
คุณครูจิรานิตให้นักเรียนสร้างความมั่นใจ โดยเริ่มต้นจากการฝึกวิธีการทำตัวให้เป็นกาน้ำ เพื่อผ่อนคลายความรู้สึกและความเครียดที่มี เทคนิคการแตะตัวลอย เพื่อผ่อนคลายร่างกาย การโยนบอลเพื่อให้รู้จักการใช้ร่างกายและจินตนาการ และหลังจากการฝึก คุณครูจิรานิตได้ให้นักเรียนออกมาเล่าเรื่องของตนเองให้เพื่อนๆฟังอีกครั้ง ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็สามารถลดความตื่นเต้นลงได้ และมั่นใจที่จะเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังมากขึ้น
ส่วนมากแล้วเด็กขาดความมั่นใจแล้วก็มีความประหม่าแล้วก็เขินอายที่สำคัญก็คือดูแล้วเขาไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ครูได้ใช้เทคนิคอะไรหลายๆอย่างเข้าไปช่วยโดยเฉพาะเทคนิคในเรื่องของการ ผ่อนคลายความกังวล ในเรื่องของการส่งสัญญาณหรือในเรื่องของการส่งข้อความโดยเฉพาะในเรื่องของสมาธิเนี่ยครูคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการเรียนไม่ว่าจะเรียนเรื่องอะไรก็ตามสมาธิเนี่ยคงจะเป็นเรื่องแรกที่เด็กจะต้องทำให้ได้
คุณครูเยาวลักษณ์ โรงเรียนวัดดอนเมือง นำเทคนิคการทำตัวเป็นกาน้ำ และเทคนิคการแตะตัวลอย มาใช้กับนักเรียนชั้นป.1 เพื่อสร้างสมาธิและคลายความกังวลให้กับนักเรียน ก่อนที่จะเริ่มสอนวิชาภาษาไทย และได้ให้นักเรียนออกมาเล่าเรื่อง ปิดเทอมของฉัน ซึ่งนักเรียนสามารถเล่าได้ดี แต่ก็ยังคงมีความตื่นเต้นอยู่บ้างเล็กน้อย
เด็กก็พัฒนาขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลน่าพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่เด็กเขายังเล็กด้วย แล้วก็ ชั่วโมงในการที่เราฝึกพัฒนาเด็กยังน้อยอยู่ ถ้าได้ปรับใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใช้ระยะเวลามากกว่านี้คิดว่าเด็กน่าจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะ
หนึ่งจับ หายใจเข้า หายใจออก นั่นเป็นขั้นตอนหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเราว่าอย่าเก็บอะไรไว้ในหัวของเรา ใช่ไหมลูกถ้าหนูเก็บไว้นานๆหนูก็จะทำไมคิดนั่นคือ เราต้องทำไมกันก่อน รู้กันก่อนใช่ไหมคะว่าเวลานี้ครูจะส่งบอลไปให้ใครใช่หรือเปล่า ทั้งสองฝ่ายต้องมองกันใช่ไหม เหมือนกันเวลานี้มาพูดหน้าฉันน่ะ ถ้านักเรียนไม่มีคนมองนักเรียนเลยเนี่ยอยากพูดไหม เพนนภาทั้งสนามไม่มีใครมองเธอเลยเธออยากพูดไหม ไม่อยากหรอกค่ะนะเพราะฉะนั้นต้องมองกันจริงไหมทิติวัน นะเพราะฉะนั้นต้องมองกันให้ดีแล้วก็โยนออกไปเขาก็จะทำไมรับได้นี่เร็วขึ้นเอาเร็วขึ้นนิดนึงเร็วขึ้นนิดนึง เร็วขึ้นนิดนึงเร็วขึ้นนิดนึงเดี๋ยวคุณครูจะส่งลูกบอลให้ คอยดูให้ดีๆว่าลูกบอลของครู มีขนาดเท่าไหร่ เข้าใจไหมเช่นครูส่งลูกบอลเท่านี้ ใช้ได้ไหม ชยพัฒน์แล้วแต่นะชยพัฒน์อาจจะไปเสกคาถาเหลือแค่นี้ก็ได้นะ อ่ะเร็วปุ๊บ เกือบโดนหน้าแน่ ครูต้องเสกคาถาให้มันเบาๆหน่อย
คุณครูประภานำเทคนิคจากการเวิร์กช็อปมาฝึกนักเรียนในช่วงพักกลางวัน เพื่อผ่อนคลายนักเรียนก่อนที่จะมีการนำเสนอเรื่องคำศัพท์ในชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษ
My brother likes watermelon. My father likes guava. My mother likes cucumber.
I like mushroom. My sister like tomato. My brother like chili.
My mother like durian. My father like onion. My grandfather like orange. My grandmother like lemon.
ช่วงที่ present แรกๆนะคะก็ยังหลงเหลืออยู่บ้าง ที่จะเกิดอาการที่ว่าบางครั้งยังมือไม้ปายเปะปะนะคะดวงตายังหาจุดโฟกัสไม่ได้อย่างเงี้ยยังจะมองเหลือบตามองอย่างเงี้ยก็แนะนำไปนะคะแต่พอครั้งต่อๆมาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็คิดว่า ถ้าได้ฝึกอีกสักหลายๆ ครั้งได้นำเสนอบ่อยๆนะคะให้โอกาสเขาในการ present งานบ่อยๆเนี่ยก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆคนไหนที่เขามีความพร้อมเขาก็จะไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะก็ยังเหลืออยู่บ้างที่ บางส่วนที่เขายัง ค่อยๆปรับอาการสั่นอาการประหม่าเนี่ยก็ลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงแต่จะมีบ้างที่บางครั้งยังคุมภาวะตัวเองไม่ได้นะคะก็จะมีมือเย็นอะไรแบบนี้นะคะก็ยังหลงเหลืออยู่บ้าง ซึ่งก็คิดว่าน่าจะหายไปอยู่ที่จำนวนครั้งนะคะที่เขาได้ฝึกบ่อยๆ
นอกจากเทคนิคที่คุณครูได้นำไปใช้แล้ว คุณนิมิตยังได้แนะนำเทคนิคอีก 2 เทคนิคให้คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ หรือเลือกใช้เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักการใช้สายตาในการสื่อสารกับผู้อื่น และให้นักเรียนฝึกใส่ใจรายละเอียดกับสิ่งที่จะนำเสนอ
ส่งเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เจอมานะครับ จะเป็นความสุขความเศร้า ความเหงาความรักอะไรก็แล้วแต่ที่เจอมา
วิธีชาย วิธีชาย
แล้วเล่าให้เขาฟังผ่านสายตา นะครับส่งความรู้สึกเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราเจอมา
เขาจะรู้หมดเลยสิ
มันเป็นเกมที่ล่อให้หัดมอง
ที่จริงก็ทายไม่ถูกหรอก
ถูก <laughs> ถูกถูกถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่คือหัวใจสำคัญไม่เกี่ยวกับว่าถูกไม่ถูก
โอเค
หัวใจสำคัญไม่เกี่ยวหัวใจสำคัญคือล่อให้เขาเล่นเกมและหัดสื่อสาร
ฝึกใช้สายตา
ใช่ทีนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการที่เด็กจะต้องหัด present อันนี้เป็นสิ่งที่ครูจะต้องเจอเยอะและต้องทำนะครับทีนี้ทำยังไงดีที่เขาจะสามารถ present อะไรก็ตามแต่แล้วมันมีความน่าสนใจหรือมันมีความสำคัญเพราะปัญหาที่เด็ก present เนี่ยบางทีคือพอเขาไม่มั่นใจเขาก็จะพูดให้มันรีบเสร็จไปผ่านๆไปใช่ไหมครับทีนี้เราอาจจะเริ่มจากแบบฝึกหัดอะไรง่ายๆเช่นเอาวันนี้เรามาลองทำ ท่าทางในชีวิตประจำวันครับลองทำแล้วลองให้ความสำคัญกับมันมากขึ้นสิ เช่นสมมุติว่าผมกำลังทำอะไรดีผมกำลังซักผ้าแต่ปรากฏว่าผ้านั้นน่ะเป็นผ้าดิ้นทอง ผืนละหมื่น
อ๋อ
เอาลองดูสิครับ ลองดูครับลองดูว่าเขาให้ความสำคัญกับมันยังไง ให้ความสำคัญว่าไงครับ
ต้อง
ผ่อนไฟ
ทนุถนอมไฟต้อง
อ่าฮะ
อ่อนต้องมีการ
เพราะว่าผ้ามันเป็นยังไง
มันแพงแล้วก็มัน
ผ้ามันแพง
แพง แล้วก็ต้องพรมน้ำ
เรียบร้อยมากเลยทำไมถึงได้เรียบร้อยอย่างนั้น
<laughs> พอดีผ้าจากที่คุณครูเขารีดมานะครับจากที่คุณครูท่านแรกรีดมา
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
จะมีการรีดกลีบใช่ไหมครับผมก็จะจัดกลีบก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับจากนั้นก็เก็บกลีบเข้าไป
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็พับชายเข้าไปเพื่อไม่ให้กลีบแตกนะครับแล้วก็เก็บพับเก็บในตู้ให้เรียบร้อยครับ
อ่า อ่าฮะ อันนี้เป็นเบสิกอย่างแรกๆง่ายๆที่จะไปทำกับเด็กๆเวลาที่เขาต้อง present อะไรสังเกตไหมว่าเวลาเด็กๆนำเสนอมักจะพยายามพูด แล้วก็พยายามจะพูดก็จนกระทั่งยืนสั่น แล้วก็ถืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นสั่นไปสั่นมา <laughs> สาเหตุเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเจ้าสิ่งที่เรากำลังจะพูด แต่เราพยายามจะนำเสนอ
อ๋อ
นะครับ
หมายความว่าเขาสนใจที่จะเสนอข้อมูลแต่อุปกรณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเขาเขาไม่ได้หยิบจับอะไรมาใช้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น
ครับ
ด้วยการลองทำการบ้านว่ากระดานเนี้ยข้อความเนี้ยวัตถุเนี้ยทรายเม็ดเนี้ย สำลีเนี้ยสำคัญอย่างไร
ครับ
โดยที่เราอาจจะเริ่มต้นบอกว่าไหนหนูลองให้ความสำคัญกับการเล่าทีละอย่างซิโดยไม่ต้องพูด
ครับ
การให้ความสำคัญเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คนดูแบบว่าจดจ่อมากขึ้นน่าตื่นเต้นมากขึ้น
ทุกเนื้อหาทุกวิชานั้นล้วนแล้วแต่เด็กนั้นต้องแสดงศักยภาพในเรื่องของการเรียนการสอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ลงไปครูคิดว่ามันน่าจะได้ผลกับการเรียน เด็กก็จะได้ฝึกอย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
ในการที่ผมจะทำการสอนหรือนำเสนอแน่นอนเลยใครที่จะต้องจับอะไรที่เป็นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะครับที่จะนำเข้ามาสู่ชีวิตตัวเองเนี่ยมันจะมีความกลัวอยู่แล้วนะครับเป็นตัวหนึ่งความอายความเขินที่จะพบปะกับคนที่อยู่รอบข้างนะครับแต่ครั้นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สิ่งเหล่านี้เราจะกำจัดออกไปได้ยังไงให้มันพ้นถึงกำจัดออกไปไม่ได้หมดแต่อย่างน้อยก็มีวิธีที่จะช่วยให้เราได้ผ่อนคลายครึ่งหนึ่งแหละนะครับที่จะนำ อะไรนะวิธีการต่างๆเหล่านี้มาปรับเปลี่ยนกับชีวิตเราเพื่อที่จะ ใช้ในการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
คนทุกคนเนี่ยพร้อมจะเป็นนักแสดงหรือมีความจำเป็นต้องใช้การแสดงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าศาสตร์การแสดงมีความจำเป็นเนี่ยเราจะรู้ว่ามันสามารถไปประยุกต์ใช้ แต่มันไม่ได้หมายถึงการไป สร้างมายาหรือการหลอกลวง แต่มันหมายถึงการสร้างวิธีคิด สร้างบุคลิก สร้างการจัดการตัวเองทั้งในแง่ของร่างกาย ในแง่ของอารมณ์ ในแง่ของการพูดให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในเชิงของการพัฒนาตัวเองได้